สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง เอ ไอ วิเคราะห์บอลที่นี่เรามีการวิเคราะห์ฟุตบอลที่ดีที่สุด มาให้คุณทุกวัน วันนี้เราจะเจาะลึกการวิเคราะห์ที่น่าสนใจ พร้อมทำนายผลการแข่งขัน ถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดตและข้อมูลเจ๋งๆ แบบนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลที่ดีไปด้วยกัน มาเริ่มกันเลย ฟุตบอลในวันนี้เราจะไปวิเคราะห์กันที่บุนเดสลีกาเยอรมัน โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างสตุ๊ตการ์ทเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างอูนิโอนเบอร์ลินคู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตีสองครึ่งตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนาม เอ็ม เอช พี อารี ผู้ตัดสินในวันนี้เป็นทางด้านบาสเตียนดันแงตตอนนี้ช่อง เอ ไอ วิเคราะห์บอลสามารถเปิดระบบสมัครสมาชิกได้แล้ว หากเพื่อนๆท่านใดอยากสนับสนุนเราสามารถสมัครสมาชิกกันเข้ามาได้ โดยจะมีอยู่สามระดับคือระดับกองเชียร์ ระดับฮูลิแกน และระดับประธานสโมสร เนื่องจากเราไม่ได้รับโฆษณาที่เกี่ยวกับการพนันการเป็นสมาชิกของเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นระดับไหนทางเราขอขอบคุณสุดหัวใจครับ ทั้งนี้สามารถดูรายละเอียดอื่นเพิ่มเติมได้ที่ใต้วิดีโอครับ กลับมาที่การวิเคราะห์ของเรากันครับ เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านสตุ๊ตการ์ทความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ เก้า ของตารางคะแนน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ สอง นัดเสมอ หนึ่ง นัดแพ้ สอง นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ สิบ ประตูเสีย สิบ ประตู วันนี้ทางด้านลูกทีมของเซบาสเตียนฮูเนส น่าจะเรียกความมั่นใจกลับมาได้บ้าง หลังจากที่กลางสัปดาห์เพิ่งถล่มคู่แข่งต่างลีกในบอลถ้วยไปแบบขาดลอยด้านความพร้อมก่อนลงสนามมีแข้งบาดเจ็บหน้าเดิมสี่ราย ซึ่งไม่มีผลต่อการจัดทัพคาดว่านัดนี้จะกลับมาใช้บริการนักเตะชุดหลักที่ได้พักในบอลถ้วยกลับมาลงสนามอีกครั้ง โดยมีอองโตนี่รู อังเจโลสติลเลอร์กองกลางตัวรับและเอนโซมิโยที่นัดล่าสุดยิงประตูได้จะเป็นแกนหลักตามเดิม ส่วนหัวหอกตัวเป้าเตรียมคืนตำแหน่งตัวจริงให้กับเออร์เมดิน เดมิโรวิชดาวซันโวของทีมที่ยิงไปแล้วเจ็ดลูก มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนอูนิโอนเบอร์ลินกันบ้างความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ สิบเอ็ด ของตารางคะแนน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะศูนย์นัดเสมอ หนึ่ง นัดแพ้ สี่ นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ หนึ่ง ประตูเสีย แปด ประตู วันนี้ทางด้านลูกทีมของโบสเวนสัน ฟอร์มตกอย่างต่อเนื่อง ไม่สามารถเก็บชัยชนะได้ยาวนานถึง หก นัดติดต่อกันรวมทุกถ้วยแมตช์นี้ จึงมีการปรับทัพ เริ่มจากกองหลังที่จะกลับมาใช้งานดิโอโกไลเต้ และแดนบนยอเบ้เฟอร์เทเซนตัวรุกทางฝั่งขวาจะกลับมายึดตำแหน่งตัวจริงอีกครั้งขณะที่เบเนดิกโฮเลอร์บักจะถูกขยับเข้าไปยืนเป็นกองหน้าแทน สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ สตุ๊ตการ์ทจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทีม โดยอเล็กซานเดอร์นูเบล เลโอนิดัส สไตอิอู อองโตนี่รูอู ยูเลียนชาบอต มักซิมิเลียนมิตเติลสตัด อาตาคานคาราซอ อังเจโลสติลเลอร์ โยโชฟักโนมัน เอนโซมิโย คริสฟูริก เออร์เมดินเดมิโรด อูนิโอนเบอร์ลินจะมาในระบบ สาม สี่ สาม นำทีม โดยเฟรเดริกรอนโน ดานิโลดูกี้ เควินโฟก ดิโอโกไลเต้ คริสโตเฟอร์ทริมเมล อันโยชาเคมไล รานี่เคดิรา ทอมโรเทอร์ ชองวุยอง เบเนดิกโฮเลอร์บัก ยอเบ้เฟอร์เทเซน ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า สิบ นัด โดย ห้า นัดหลังสุดคือเจ้าบ้านสตุ๊ตการ์ทชนะ สาม นัดเสมอ ศูนย์ นัดแพ้ สอง นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ หก ประตูเสีย สี่ ประตู จากสถานการณ์ที่กล่าวไปสตุ๊ตการ์ทที่เพิ่งกลับมาคว้าชัยในนัดล่าสุดน่าจะเรียกขวัญกำลังใจได้ดีแม้ว่าจะเป็นบอลถ้วยแต่วันนี้พวกเขาจะได้เล่นในบ้านพร้อมจัดทัพผู้เล่นชุดใหญ่ซึ่งน่าจะเพิ่มความมั่นใจมากขึ้นขณะเดียวกันทีมเยือนอย่างยูนิโอนเบอร์ลินผลงานช่วงหลังไม่ดีนักแพ้ถึง สี่ จาก ห้า นัดล่าสุดแถมเกมเยือนครั้งนี้ยังดูเป็นรองทุกด้าน เปอร์เซ็นต์ที่สตุ๊ตการ์ทจะชนะอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ที่อูนิโอนเบอร์ลินจะชนะอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าสตุ๊ตการ์ทเปิดบ้านชนะยูนิโอนเบอร์ลินไปด้วยประตู สอง ประตูต่อศูนย์ แล้วเพื่อนๆคิดว่าคู่นี้ทีมไหนจะเป็นผู้ชนะสกอร์เท่าไหร่พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับจะได้เป็นแนวทางให้เพื่อนท่านอื่นด้วย และสุดท้ายขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้จนจบนะครับหวังว่าการวิเคราะห์ของเราจะช่วยให้คุณมีข้อมูลในการตัดสินใจได้ดีขึ้นสำหรับใครที่ชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับเพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลดีๆจากช่อง เอ ไอ วิเคราะห์บอลแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ